มีอยู่แค่สองคำคือคำว่า possibility กับ positivity คือต้องมองว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้ ต่อให้เจออะไรที่มัน challenge เราจะไม่ท้อแท้ต่อให้ข้างนอกไม่เอื้อเลยผมผมเชื่อว่ามันเป็นรสชาติของชีวิต
Decoding the Great and Enduring Wisdom from thirty Leaders ดรสุวิทย์ เมษินทรีย์ อดีตรัฐมนตรี
สวัสดีค่ะ ดรสุวิทย์ ต้องขอบขอบคุณมากเลยที่ให้เกียรติเรามาพูดคุยกับท่านวันนี้ ขออนุญาตเรียนถาม ดรสุวิทย์เกี่ยวกับประสบการณ์ชีวิต ท่านได้รับโอกาสหรือได้รับบทเรียนอะไรบ้าง จึงสามารถที่จะสร้างให้ท่านมาเป็นคนคนนี้วันนี้คะ
ผมคิดว่าสิ่งแรกเลยเนี่ยคือ การที่เป็นคนที่ชอบตั้งข้อสงสัย ชอบเรียนรู้อะไรเนี่ยจากพี่ๆยกตัวอย่างตอนอยู่ประถมคนอื่นเขาส่งโครงการวิทยาศาสตร์นี่ก็ส่งเป็นเครื่องมือวิทยาศาสตร์เป็นไอ้กล้องนู่นกล้องนี้ใช่ไหมฮะผมก็ใช้วิธีแปลกกว่าเพื่อนก็คือว่าทำไอศกรีมให้ ทั้งห้องได้ดูว่าเฮ้ยเกลือเนี่ยมันไปดูดไอ้ความร้อนได้ไง แต่ว่าข้อดีคือครูเนี่ยเขา encourage แทนที่เขาจะหัวเราะเหมือนเพื่อนเพื่อนหัวเราะตอนมสามนี่ขณะที่คนอื่นยังไม่รู้เรื่อง ดี เอ็น เอ เนี่ยผมเริ่มรู้เรื่อง ดี เอ็น เอ และขณะนั้นเนี่ยผมเริ่มรู้ว่าอ๋อจริงๆ ดี เอ็น เอ มันสามารถจะ sequencing ได้ตอนนั้นก็ถูก encourage โดยครูในโรงเรียนว่าอ่ะถ้างั้นคุณควรจะเป็นประธานชมรมวิทยาศาสตร์ <laughs> เราก็เลยมีความรู้สึกว่าจากการที่เราเป็น explorer เราเริ่มต้อง take role ของ leader ละตอนที่มีโอกาสเรียนอยู่ที่นิด้าก็เป็นโอกาสที่ดรสมคิดจาตุศรีพิทักษ์แกเพิ่งกลับกลับมาจากเคลล็อกโอ้ทุกคนอยากจะทำงานด้วยอ่ะผมก็ไม่รู้จักแกเท่าไหร่แต่ผมมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ผมมีความคิดความอ่านทางการจัดการ อยากให้แกช่วยดูซิว่าให้ work ไม่ work ผมก็เลยเขียนเป็น paper เชื่อไหมอาจารย์สมคิดซึ่งเป็นอาจารย์ใหม่ซึ่งกำลังดังเนี่ยแทนที่แกจะเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้แกกลับเอา paper ผมเนี่ยแล้วให้ feedback ในวันรุ่งขึ้นเฮ้ยมันยิ่งทำให้เรารู้สึก โอ้โหเฮ้ยเนี่ย factor หนึ่งเนี่ยการสร้าง leader เนี่ยจริงๆแล้วส่วนหนึ่งคือการได้รับโอกาสก่อน
พวกเราก็เป็นคนที่โชคดีที่ได้รับโอกาสจึงได้เติบโตมาถึงวันนี้ แต่สิ่งที่เราเป็นห่วงก็คือเด็กไทยของเราเนี่ย ดรสุวิทย์คิดว่าเรามีวิธีไหนที่จะพัฒนาเด็กไทยของเราเนี่ยให้มีคุณภาพให้ทันกับโลกที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว
ผมเชื่อว่าเด็กทุกคนมี potential เด็กทุกคนมีความฝัน เด็กทุกคนมี passion แต่ว่าหน้าที่ของเราก็คือปลดล็อกข้อจำกัดแล้วปลดปล่อยศักยภาพของเขาออกมาให้ได้นะครับ ผมว่าส่วนหนึ่งของ culture ไทยด้วยนะครับนะเราก็มี culture ดีๆเยอะแยะในความเป็น family นะแต่เราก็มีความเหมือนกับคุณพ่อผู้รู้ดีถ้าพูดได้สุดโต่งเลยคือแบบ command and control แต่จริงๆแล้วผมคิดว่ามันถึงยุคที่มันเปลี่ยนไปแล้วไอ้สิ่งที่เราเคย ประสบความสำเร็จหรือ lesson learn ที่เราเคยมี failure ที่เราเคยมี มันไม่จำเป็นเสมอไปว่ามันจะต้องเป็น linear <laughs> นะว่าเด็กจะต้องเจออย่างนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งแรกคือเราต้องเปิดใจก่อนว่า บริบทของโลกเปลี่ยนไปแล้ว เราต้องเป็นสังคมแห่งโอกาส ผู้ใหญ่ก็ต้องให้โอกาสกับเด็ก เราควรจะเป็นคนที่สร้าง ecosystem มากกว่าไปสร้าง pattern ว่าคุณจะต้องเป็นคนอย่างงู้นอย่างนี้ ผมคิดว่าการออกแบบปฏิรูปการศึกษาไทยเนี่ยไม่ได้มองภาพใหญ่ก่อน จริงๆ ภาพใหญ่ของโลกเนี่ยจริงๆมีอยู่ไม่กี่เรื่อง เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเราไม่ได้อยู่ในโลกของ command and control แบบเดิม เพราะฉะนั้นจะเอาอะไรไปครอบเด็กคงไม่ได้ แต่ถ้าเราอยากจะทำให้เด็กเนี่ยมีมีพลังอะไรออกมาเนี่ยเราต้องรู้ว่ามันจริงๆมันมีเบรกและคันเร่ง มีบางส่วนที่เป็นคันเร่งก็คือตัวของ independent คือเด็กทุกคนต้องมีตัวตน แต่อีกส่วนหนึ่งคือ interdependent คือคุณต้องไปอยู่ร่วมกับคนอื่นเนี่ย เพราะฉะนั้น interdependence บอกความเป็นคน independence บอกความเป็นตนใช่ไหมฮะ มันต้อง balance นะครับ ผมคิดว่าถ้าเราจะสร้างคนในอนาคตเนี่ยเราต้องมีสองสิ่งนี้ แต่บนสองสิ่งที่อยู่ใน ecosystem ที่ไม่ไปกดทับเขา ไม่ไปเอาสิ่งที่เราเคยมีความสำเร็จ สิ่งที่เราเคยล้มเหลว ไปครอบเขา
เห็นด้วยกับดรสุวิทย์มาก ๆ เลยค่ะว่าเราต้องสร้างคนรุ่นใหม่ให้ independent และ interdependence ซึ่ง PacRim เราก็ให้ความสำคัญกับ สอง เรื่องนี้มาก ๆ เลยค่ะใน Seven Habits ของเรา ขออนุญาตถามต่อค่ะว่า และจากประสบการณ์ของดรสุวิทย์ที่ได้รับความไว้วางใจในการดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญตั้งหลายตำแหน่งเช่น เป็นรัฐมนตรี เป็นที่ปรึกษา เป็นอาจารย์ ชีวิตคงต้องเจอกับความท้าทายหลายอย่าง อยากจะเรียนถามว่าดรสุวิทย์ใช้หลักการอะไร ในการจัดการกับความท้าทายเหล่านั้น
มีอยู่แค่สองคำนะ คือคำว่า possibility กับคำว่า positivity คือคุณต้องมองว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นมันมาจาก inner ก่อน inner ถ้าเชื่อว่า possible ต่อให้เจออะไรที่มัน challenge แล้วมันเป็นอุปสรรคเราจะไม่ท้อแท้เพราะเราเชื่อว่ามัน possible สองเราแต่เราไม่เชื่อว่ามัน negativity เราเชื่อว่ามัน positivity เพราะฉะนั้นต่อให้เราเจอข้างนอกไม่เอื้อเลยนะ แต่ผมผมเชื่อว่าอันเนี้ยมันเป็นรสชาติของชีวิตนะ มันเป็น up up and down มันก็เหมือนดินฟ้าอากาศ บางวันอากาศดี บางวันอากาศไม่ดี แต่ว่าภายในเราต้องเอาให้มั่นคงนะ
ดรสุวิทย์เป็นแบบอย่างที่ดีมากเลยเกี่ยวกับเรื่องของ positive thinking ขอเรียนถามนะคะว่าแล้วเราจะช่วยกันสร้างให้คนไทยเราเนี่ยมี positive thinking ในการดำเนินชีวิตอย่างไรคะ
ผมว่าทุกคนมีอยู่แล้วล่ะ อย่างยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะ ผมเริ่มจากการที่ผมมาอยู่ใน consulting firm ก็เป็นอะไรที่เป็น business sector เสร็จแล้วก็ท่านสมคิดก็ดึงมาทำเรื่องของ politics ใช่ไหมแต่พอตกงานปุ๊บเนี่ยล่าสุดเนี่ยพอไม่ได้เป็นรัฐมนตรีเฮ้ยกลับมีความรู้สึกโอ้เรายังต่อจิ๊กซอว์ไม่ครบ สิ่งที่ขาดคือโซเชียลไอ้ตอนนี้ผมกับลูกสาวมานั่งทำ social enterprise ที่เอาเรื่องของ youth in charge ก็คือเอาผู้นำเยาวชนมาขับเคลื่อนประเทศ โอ้โห นี่คือ positivity ผมไงคือแทนที่อู้เราทำไมต้องโดนออกจากตำแหน่งอะไรเงี้ยเราไม่คิดอย่างนั้นเลยเรามีความรู้สึกตั้งวันนี้นะโอ้โหจริงๆเราเนี่ยจะทำเรื่องนี้มานานแล้วผมผมถึงถึงคิดว่าจริงๆทุกคนคิดอย่างนี้ได้แหละเพียงแต่ว่าถ้าเราเป็นคนที่อยู่รอบๆข้างเขาเนี่ยเราจะทำไงที่จะสร้าง enabling environment ให้เขารู้สึกเขา create their own challenge ไม่ใช่ว่าต้องไปรอ challenge จากข้างนอกคือถ้าเราเราสามารถ create our own challenge จาก inner เนี่ย challenge ข้างนอกนี้พูดตรงๆจิบจิบคือเรื่องเรื่องเด็กๆถูกไหมครับเพราะว่าความฮึดสู้หรืออะไรเงี้ยมันมันต้องมาจากภายในนะครับ
คำถามสุดท้ายแล้วค่ะ ดรสุวิทย์ ดรสุวิทย์มองว่าอะไรคือคุณสมบัติของผู้นำยุคใหม่ ที่จะสามารถนำพาองค์กรสู่การเปลี่ยนแปลงเพื่อทันกับโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างเร็วมาก
การเป็นผู้นำบางครั้งไม่ใช่มานั่งผู้นำแบบ incremental leader นะไม่มีประโยชน์ incremental leader เหมาะสำหรับผู้นำในอีกสภาวะหนึ่งแต่ในสภาวะที่โลกเปลี่ยนเร็วมากจริงๆแล้วเนี่ยต้องถามว่าความเป็นผู้นำไม่ว่าจะอยู่เอกชนหรืออยู่ในภาครัฐหรือใครก็ตามเนี่ยผมว่าต้องเข้าใจบริบทโลกณวันนี้ผมเรียกว่า one world one destiny หนึ่งโลกหนึ่งชะตากรรมร่วมก็คือเพื่อง่ายต่อให้เราจะแก้ให้เก่งยังไงถ้าเราไม่ร่วมมือกับคนอื่นก็เหมือนโควิดอะครับถ้าโควิดเนี่ยประเทศใดประเทศหนึ่งมานั่งทำของมันเองไม่ work มันต้องทุกประเทศหรือคนในสังคมทุกคนต้องร่วมกันเพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยก็คือถึงบอกผู้นำต้องมี global mindset ต้องเป็น moral leader มันคือความกล้าหาญเชิงจริยธรรมคุณธรรมนะครับแล้วคุณต้องเป็นต้นแบบไงถ้าเกิดคุณไม่มีสิ่งนี้แล้วคุณจะเป็นต้นแบบแล้วใครจะไปเชื่อคุณในเมื่อเรา need collective action ถูกไหมครับอันที่สองคือต้องใช้ความกล้ามากกว่าความกลัวความกล้าคือความกล้าในการเปลี่ยนแปลงแต่ความกลัวคือถ้าเปลี่ยนแล้วตัวเองจะอยู่ยังไงคือเรายัง keep status quo ยัง resist to change ทั้งที่มันมัน change หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่สองเนี่ยสิ่งที่ผมคิดว่าสังคมไทยสิ่งที่ขาดเลยและยังบกพร่องเลยคือเป็นสังคมที่มันยังไม่ clean and clear ไม่ free and fair และไม่ care and share เพราะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้คือสิ่งที่ทุกคนต้องต่อสู้อะไรคือสิ่งที่ยังขาดให้อะไรคือเฟืองเกียร์ตัวสำคัญที่อาจจะต้องระมัดระวังนี่คือความกล้าความกล้าในการท้าทายสมมติฐานนะครับ
วันนี้ดิฉันโชคดีที่ได้มีโอกาสพูดคุยกับดรสุวิทย์ เมษินทรีย์หนึ่งชั่วโมงเต็มๆ ดิฉันสัมผัสถึงความมุ่งมั่น ความห่วงใย ความจริงใจและความปรารถนาดี ต่อประเทศชาติและเยาวชนรุ่นต่อไป ท่านรีมายเรื่องความเร่งด่วนและความสำคัญของ transformation ในระดับชาติ วันนี้เราต้องการผู้นำที่เป็น moral leadership ในทุกระดับ ผู้นำที่มีคุณธรรม มีจริยธรรม และมีความกล้าหาญที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เร็วขึ้น เพื่อทันกับโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วและรุนแรง และถึงเวลาแล้วที่พวกเราต้องช่วยกัน